จริง ๆ ก็ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรนะคะ แต่ก็แบบ แต่ก็แบบมีอะไรก็ support เท่าที่ทำได้ค่ะ
ช่วงก่อนหน้านี้มันหนักหนักดราม่าหนักมากหนูยังไงบ้าง
ไม่ยังไงเลยค่ะ ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าเราก็ เอ่อ โฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังทำ เรากำลังช่วยมากกว่า เราไม่ได้แบบว่าวอกแวกอะไรมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เขาให้กำลังใจเยอะไหมช่วงที่โดนดราม่า
ก็มีที่เขารู้สึกบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนทั้งทีมอะค่ะ ก็กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะช่วยค่ะ
วันที่ไหว้จริงเขากดดันไหมคะ
กดดันไหม เออ อันนี้ไม่ได้ถามเขาเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
เราสังเกตอาการเขายังไงบ้างคะ
ก็ ก็ดูโอเคนะคะ คือเหมือนทุกคนมีความตั้งใจดีที่จะช่วยอะค่ะ เรา เราก็เลย ก็เลยพร้อมที่จะทำกันเต็มที่
วันนั้นหลังจากไหว้เสร็จเขาแบบมีอาการหรือบาดเจ็บหรืออะไรบ้างไหมคะ
บาดเจ็บ มีเมื่อยล้า แล้วก็กล้ามเนื้อที่แบบตึงมาก ๆ นะคะ เท่าที่ณิชารู้ก็ ก็ต้อง ก็ต้องคลายให้นักกายภาพมาช่วยคลายให้อะไร
อย่าง moment ภาพออกมาที่ว่าขยับไม่ได้ถึงขั้นคุณแม่ต้องป้อนข้าว
หลายคนแบบ
หนูอะคือไม่ขนาดว่าขยับไม่ได้หรอกค่ะ แต่แค่แบบว่าอาจจะล้ามากกว่า เพราะวันนั้นน่ะพอเสร็จปุ๊บทุกอย่าง งานเสร็จปุ๊บก็หิวมาก อยากกินข้าวแต่รู้สึกแบบเหนื่อย อะไรอย่างเงี้ย ใช
จังหวะที่เขาขึ้นมาทำทุกอย่างสำเร็จความรู้สึกของณิชาเป็นไงเพราะเราเห็นตลอดช่วงเวลาที่ผ่าน
่ อ๋อ ถ้าความรู้สึกของณิชาคือณิชาดีใจมากค่ะ คือพอเรารู้ว่าทุกคนที่มีน้ำใจบริจาคมาให้อะ เรารู้อยู่แล้วว่าเงินตรงนั้นนะคะจะช่วยชีวิตคนได้อีกหลายคนมากๆ แล้วก็ได้ช่วยโรงพยาบาลทั้งสองฝั่งด้วย ก็รู้สึก อืม ขอบคุณทุกคนมากกว่าค่ะ ที่ ที่มีน้ำใจขนาดนี้ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อย่างตัวเลขนี่เกินเป้า
เกินมากค่ะ เกินมาก เราเลยยิ่งรู้สึกดีใจ เราก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยกัน ช่วยชีวิตคนที่เขาอาจจะลำบากหรือว่าขาดแคลนอะไรนะคะ
แล้วหลังจากนี้จะมีแบบไปซื้ออุปกรณ์เมื่อไหร่ยังไงแล้วจะไปมอบเมื่อไหร่
ก็ตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่ อันนี้เท่าที่ณิชารู้นะ อาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนะคะ ก็น่าจะกำลังดูกันอยู่ว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยต้องการอะไรแบบจริงๆบ้าง แล้วก็ถึงจะมาลิสต์กันนะคะว่าเครื่องมือไหนบ้างที่ ที่เราจะจัดหาให้เขาได้อะไรค่ะ
วันที่เขาแบบทำสำเร็จแล้วมันมีคำนึงที่เขาพูดถึงเราว่าแบบว่าขอบคุณที่แบบเรายังอยู่ข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยเออได้ได้เห็น
เห็นไหม เออ
หรือเขาพูดอะไรกับเราบ้าง
อ๋อ เขา จริงๆเขาก็ขอบคุณทุกคนในทีมค่ะ ที่แบบที่ช่วยกัน ที่ ที่ เอ่อ ที่ ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เต็มที่กับการช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วด้วยค่ะ
แต่อย่างวันตอนตอนขณะไหว้ค่ะเขาก็นั่งเรือแบบตาม แล้วตอนนั้นใจเรายังเป็นยังไง
ก็จริงๆเป็นห่วงทั้งทีมค่ะ เพราะว่าเราคือกระแสน้ำเราเราโอเคเราค่อนข้างรู้แล้วว่าจะไปในทิศทางไหน แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะคะว่าแต่ละช่วงขณะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลุ้นมากกว่าแล้วก็เป็นห่วงทุกคนด้วยค่ะ
พี่ควรถามงานงานบวช
ค่ะ
อ่ะงานบวชพี่โน่พอพอทราบรายละเอียดไหมคะเห็นว่าจะบวช
เอ่อทราบว่าจะบวชวันที่เก้ามกราค่ะ ใช่ใช่
แล้วเคลียร์งานต่างๆรับ
เก้ามกราใช่
ที่ที่วัดที่นครพนม
ที่วัดที่นครพนมค่ะ วัดพระธาตุพนม
ค่ะคือคืออันนี้พี่สอบถามเนาะหลายคนถามมาว่าเป็นเพราะว่าบนหรือเปล่าคะบนไว้ว่าว่า
ไม่บนค่ะไม่ไม่มีการบนอะไรทั้งนั้นคือจบโครงการได้ได้เงินที่ทุกคนร่วมบริจาคกันมา
เป็นความตั้ง
ก็จริงๆไม่ได้มี plan นี้เลย แต่ว่าอยู่ดีวันหนึ่งพี่โน่เขาก็พูดขึ้นมาว่า คือเขาไม่รู้ว่าจะตอบแทนน้ำใจของทุกคนยังไงอะค่ะ เพราะว่ามันเกินเป้าไปมาก แล้วเราก็รู้ว่าเราจะได้ช่วยคนเยอะมาก เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เขาก็อยากบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พูดขึ้นมาก็เลยแบบว่า เอ้ย บวชสี่ดี คือการบวชก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บวชเก้าวันบวชกี่วันเลย
ค่ะ
ไปร่วมงาน
เคลียร์คิวค่ะเคลียร์คิว <laughs> ค่ะ
ถือหมอนไหมคะ
ไม่ไม่รู้อะไรเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
หนูไม่รู้เลย
รู้แค่ว่าบวชวันที่เก้ามกราค่ะ เออหนูยังไม่ชัวร์แต่ว่าเท่าที่หนูเข้าใจก็คือสิบห้ามกราจะจะสึกออกมา
บวชเก้าสึกสิบห้า
ใช่ค่ะ ใช่ อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมั้งคะน่าจะ ใช่ใช่ใช่
อ่ะณิชาอยากบอกอะไรกับคนที่แบบ
ขอบคุณก็ได้เป็นตัวแทนแบบว่ากำลังใจ
อ๋อก็
เป็นตัวแทนพี่โน่นิดนึง
ค่ะ ก็อย่างที่เคยบอกไปก็คือขอบคุณทุกคนมากๆ ทุกแรงใจทุกเงินบริจาคที่ทุกคนร่วมบริจาคกันมานะคะ คือขอบคุณแทนคุณหมอคุณพยาบาล ขอบคุณแทนทั้งสองโรงพยาบาล แล้วก็เอ่อขอบคุณแทนคนหลายๆ คนที่จะได้รับการช่วยเหลือจากจากเครื่องมือที่เราจะบริจาคให้โรงพยาบาลก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่ทุกคนมีให้กับเอ่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ